เห็นใครๆเขาบอกว่าคนน่ารักชอบเอาแต่ใจ เห็นใครๆเขาบอกว่าคนสวยๆเจ้าชู้จะตายผมได้ฟังบ่อยๆเริ่มกลัวซะแล้วก็เลยปิดตัวผมนั้นยังไม่พร้อมจะเอาอะไรมาปวดหัวออกตั้งแต่วันที่คุณเดินเข้ามาวันที่เราได้นั่งมองตาก็บอกหัวใจเอาไว้ว่า เอาใครร้องเพลงนี้ได้ช่วยผมร้องหน่อยแล้วกันนะจ๊ะ You gonna be my girl ช่วยบอกให้ผมมั่นใจว่าจะไม่ไป คงไม่มีโอกาสถ้าคุณไม่ให้โอกาสคงจะต้องเธอพลาดอีกครั้งหนึ่ง ก็ผมน่ะเจอมาบ่อยที่เขามาคบแล้วก็จากไปผมน่ะโดนมาบ่อยเรื่องตกหลุมรัก เหมือนจะโดนคำสาปที่มีแต่รักที่ต้องปวดใจเหมือนจะโดนจนเข็ดแต่ยังไม่ไหวอยากมีไว้โอ้ตั้งแต่วันที่คุณเดินเข้ามาวันที่เราได้นั่งมองตาก็บอกหัวใจเอาไว้ว่าอยากลองสักครั้ง You wanna be my If you wanna be my girl ช่วยบอกให้ผมมั่นใจว่าจะไม่ไป คนละคนเท่านั้นที่ทำให้ใจผมหยุดเหงามีแต่คุณเท่านั้นที่ทำให้ใจผมคลายเศร้าคงไม่มีโอกาสถ้าคุณไม่ให้โอกาสคงจะต้องเธอพลาดอีกครั้งหนึ่ง โอ้โอ้เมื่อตั้งแต่วันที่คุณเดินเข้ามาก็วันที่เราได้นั่งมองตาก็บอกหัวใจเอาไว้ว่า Oh, if you wanna be my baby, if you wanna be my girl ช่วยบอกให้ผมมั่นใจว่าจะไม่ไป อีกรอบหนึ่งว่ายังไงบ้าง คนละคนเท่านั้นที่ทำให้ใจผมหยุดเหงาเป็นคนละคนเท่านั้นที่ทำให้ใจผมคลายเศร้าคงไม่มีโอกาสถ้าคุณไม่ให้โอกาสคงจะต้องเธอพลาดอีกครั้งหนึ่ง สวัสดีครับไหนขอเสียงดังๆให้ B.Duck Cafe หน่อยเลย ในวันนี้ใครจะสนุกไปกับผมบ้างอยู่ตรงนี้ใช่ไหมฮะอยู่ตรงนี้ ส่วนคนที่ถ่ายรูปน้องๆอยู่ข้างในถ้าอยากเห็น นี่มีใครบ้างครับวันนี้โอ้โหหล่อๆสวยๆทั้งนั้นที่อยู่ข้างในนะฮะเห็นพี่ไหมทักทายกันหน่อยเร็วสวัสดีครับถ้าอยากเห็นเขาเต้นเนี่ยต้องร้องเพลงไปด้วยกันเสียงกรี๊ดดังๆผมเชื่อว่าคนข้างในนี้เต้นแน่นอนนี่มีใครบ้างฮะโอ้โหมาจากเว็บซิกด้วยนะฮะหล่อจริงๆเลย เพิ่งจะได้เจอตัวจริงก็วันนี้แหละเอาเป็นว่าไปสนุกกันต่อกับเพลงนี้แล้วกันครับ รบกวนบอก น้องเป็ดตัวนี้ว่าอย่าหันหลังให้ผมในเพลงนี้แล้วกันนะ เอาปรบมือพร้อมกันมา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  Right here. One, two, three. One, one, oh, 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 โอ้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 ไม่ต้องคิดอะไรทั้งนั้นเธอก็รู้อะไรที่สำคัญกว่าแต่เพลงสุดท้ายดังขึ้นมาละฉันไม่รู้ว่าข้างในนี่เป็นผู้หญิงหรือผู้ชายฮะ เพราะเธออาจเธอคือสิ่งที่สวยงามที่พรุ่งนี้ฉันอาจจะไม่มีวันได้เจอแล้วฝันอยู่อาจหรือฉันอาจจะ แต่จะถามเธอ บอกมาคืนนี้ ฉันจะบอกรักเธอ ต่อให้เป็นร้อยล้านครั้งก็ยอม ขอเสียงหน่อยแล้วขอเสียงหน่อยแล้วมามา ไม่ได้ร้องอะไรทั้งนั้นฉันแค่ขอให้เธอเป็นเพื่อนคุยก่อน Just wanna be with you all night ถึงไม่ได้ในคืนที่สองฉันก็พร้อมจะทำคืนนี้ของเราให้มันสำคัญ เพราะเธออาจเธอคือสิ่งที่สวยงามที่พรุ่งนี้ฉันอาจจะไม่มีวันได้เจอและฝันอยู่อาจหรือฉันอาจจะ เสียงกรี๊ดดังๆจะได้เต้นแรงๆนะ วันนี้นะฮะมีทั้งหนุ่มหล่อสาวสวยเต็มไปหมดนะขอเสียงให้พวกเขาหน่อยแล้ว และขอเสียงให้คนที่อยู่บนเวทีบ้างแล้ว บอกมาคืนนี้ อยากได้กี่ครั้งนะเธอฉันบอกรักเธออยากฟังกี่ครั้งและก่อนหมดคืนนี้ อยากได้กี่ครั้งนะเธอฉันบอกรักเธอเสียงมาเสียงมา ต่อให้เป็นร้อยล้านครั้งก็ยอมถ้าถูกใจขอเสียงหน่อย ว้าวโอ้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 
เอ๊ะคงไม่ ไม่ต้องขอเสียงปรบมือแล้วมั้งคะ เพราะว่าทุกคนปรบมือแล้วก็กรี๊ดดังมาก สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
โอ้ตื่นเต้นมากได้สัมภาษณ์ซุปตาเป็นครั้งแรกเลยนะคะ ขอเสียงให้คุณฮั่นอีกทีได้ไหมคะ โหแฟนคลับเขาเหนียวแน่นจริงๆแต่ว่าขออนุญาตถามก่อนถึงผลงานตอนนี้ค่ะ
ครับผม
นอกจากสองเพลงเมื่อสักครู่ที่โด่งดังทุกคนทั่วประเทศรู้จัก
ครับผมตอนนี้ก็เอ่อฝากซีรีส์ ดี โอ ซี ด้วยแล้วกันครับผมก็ถ่ายทำเสร็จแล้วน่าจะออนให้ทุกคนได้ดูกันช่วง
ค่ะ
มกราคมครับยังไงก็ฝากด้วยแล้วกันครับ
โอ้โห แฟนคลับมาเยอะขนาดนี้นะคะ เดี๋ยวต้องขอถามเรื่อง B-Duck Cafe นิดนึงดีกว่า
ครับผม
ว่าคุณฮั่นเนี่ยชอบ character ตัวไหนของ B-Duck คือครอบครัวเขามีหลายคนมากเลยอะค่ะ
อ่าครับผมคือผมแต่จริงๆผมว่าโดยรวมเนี่ยน่ารักไปหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเอ่อ
ค่ะ
คือต้องบอกว่าตัวบีดักเองหรือว่าตัวแบบเขาเรียกว่าสีสันในการแต่งร้านหรือว่าสิ่งต่างๆที่นำมามอบให้คุณลูกค้าอะไรเงี้ยผมว่าดูแล้วแบบมีสีสันแล้วก็ดูน่ารักมากๆในสายตาผมครับ
และอย่างนี้ในสายตาคุณฮั่น B-Duck เนี่ยน่ารักมากๆ แล้วในสายตาแฟนคลับล่ะคะ B-Duck กับคุณฮั่นใครน่ารักกว่ากันคะ เปลี่ยนใจวันหนึ่งไม่ได้เหรอ
ต้องบอก
วันเดียวเอง
เอาใหม่เอาใหม่ต้องบอกว่าบีดักน่ารักกว่าเพราะว่าเขาให้ผมมาเจอทุกคนนะฮะ
นี่ โอ้โห อ่ะ อีกอีกอีกหนึ่งคำถามดีกว่าค่ะ
ครับผม
ในร้าน B-Duck เรานะคะ ก็จะมีทั้งชากาแฟขนมน้ำผลไม้นะคะรวมไปถึงขนมหวาน เดี๋ยวแอบถามแฟนคลับก่อนดีกว่าว่า
ครับผม
ทราบหรือเปล่าคะว่าคุณฮั่นเนี่ยชอบทานขนมหวานอะไรมากที่สุด มีใครทราบไหมคะ ปกติต้องซื้อขนมมาฝากกันอยู่เป็นประจำอยู่แล้วใช่ไหมคะ
ก็แฟนคลับจะแบบซื้อขนมมาฝากเลยครับผม
งั้นเดี๋ยวให้คุณฮั่นบอกเลยดีกว่า เพราะว่าจะได้ซื้อมาถูก ชอบอะไรมากที่สุดคะขนมหวาน
เอ่อ เอาเป็น อะไรครับ
น้ำแข็งใส มีคนบอกน้ำแข็งใส
ยังหวานไม่พอฮะ ถ้าจะพูดน้ำแข็งใสแล้วก็บอกว่าไอศครีมแล้วกันนะ
ดีมากเลยค่ะเพราะว่าที่ร้านเราก็มีไอศกรีมเป็น
ครับผม ครับผม
homemade นะคะ หลายรสชาติมากเลยทีเดียว เดี๋ยวคุณฮั่นมาทานบ่อยๆ แฟนคลับจะได้ตามมาทานที่นี่นะคะ
ได้เลยครับผม ครับ
อ่ะสุดท้ายก็ขอให้คุณฮั่นนะคะ อวยพรให้ B-Duck Cafe ของเราหน่อยได้ไหมคะ
ครับผมก็ขอให้บิดาคาเฟ่นะฮะประสบความสำเร็จในธุรกิจที่เปิดนะครับผมแล้วก็วันนี้ผมเป็นเกียรติมากๆที่ได้มามอบความสุขให้ทุกคนนะฮะแล้วก็เป็นส่วนได้เป็นส่วนหนึ่งในการ ร่วม ร่วมเปิดตรงนี้นะฮะผมก็เชื่อว่า เลือกที่นี่เลือกตรงนี้ดูแค่ขนาดวันนี้นะฮะ
ค่ะ
คนมาเยอะขนาดนี้ผมเชื่อว่าวันต่อๆไปคนน่าจะเยอะกว่านี้ยิ่งยิ่งขึ้นไปครับผม
ใช่แล้วค่ะ ก็แอมก็ต้องขอเป็นตัวแทนของ B-Duck Cafe ด้วยนะคะ
ครับ
ขอบคุณคุณฮั่นด้วย
ขอบคุณครับ
วันนี้มาเป็นส่วนหนึ่งนะคะ แล้วก็ให้เกียรติมาร่วมร้องเพลงกับเรานะคะอ่าก็เดี๋ยวต้องขอถ่ายรูปก่อนนะมาร้องเพลงทั้งสองเพลงเนี่ยกลับไม่ได้นะคะ
อ๋อ ได้เลยครับ
เดี๋ยวขอเรียนเชิญท่านผู้บริหารนะคะ
ได้ครับ
คุณพัชรินนะคะ คุณณัฐพลนะคะ คุณเปรมเรียนด้วยนะคะ จะไปถ่ายที่ backdrop หรือถ่ายตรงนี้เลยดีคะ ขอเรียนเชิญขึ้นบนเวทีก่อนนะคะ ถ่ายภาพบนเวทีนะคะ ขอบพระคุณคุณฮั่นนะคะที่
ครับผม
อยู่เป็นเกียรติกับเราเดี๋ยวถ่ายรูปค่ะ และต้องขอเรียนเชิญ